สวัสดีจ้า แม่อุดร
สวัสดีค่ะ
แม่กินข้าวแล้วบ่แม่
กินข้าวแล้วเพิ่งหันกับอ้อมบักหอย
หาววากๆอยู่ติแม่
เออ กินข้าวกับอ้อมบักหอย กินข้าวเหนียวขนตาสั่นยาวอีกแล้ว
<laughs>
ขนตาย่าน อยากนอนอีกแล
อ้ืม
วติ
อยากนอนแล้ว โอ๊ย มาเอาแนวทางนำแม่นี่แหล้ว อั่น หวยลาวพัฒนานี่ FC เพิ่นขอมา เมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดแม่ ฝันอยู่บ่
เอาฝันน่ะมันลืมกันยังวะ
อืม
มันคือลืมว่ะ
แล้วบัดนี้ อั่น แม่สวดมนต์นั่นมี
คิด
อั่น เลขบ่ล่ะแม่
มันขึ้นก็มีเลขอยู่
อืม เลขแก้วน้ำก็ยังคือเก่าติแม่ หรือเป็นจั่งใด เพิ่นมาบอกบ่
บ่ทันได้เบิ่งอยู่แก้วน้ำอะมื้อนี้วันพระว่าสิเบิ่งบ่ทันได้เบิ่งมาก่อนเนาะ
โอ
ไป๊คาแต่เกตดินเนาะ
ย จ้า
คาแต่เกตดินน่ะเอาดินมาใส่หน้าบ้าน
อืม
ยามนั้นมันฝนตก มันลื่น มันแฉะก็เลยเอาดินมาลง
โอ้ จ้า เอามาถมให้มันเต็มติแม่
เออ เอาถมให้มันเต็มทั้งพุ่นกับทั้งพี่
ยามฝนตกมาก็เป็นบวกแรงเนาะ
มันเป็นบวกแห้งมัน อันลื่นเนาะ มันดินเนาะ มันก็ลื่นมันก็มาถมไว้ยังแต่หม้องนี่ล่ะบ่ทันได้ถมบ่ทันถูกเลขงวดนี้ก็สิถมนี่
จ้า ฮ้วย ก็บ่แน่เดะแม่ บัดห่าถูกงวดนี้เพิ่นให้มาก็ได้ถมเต็มที่พู้นแหล้ว
ก็ได้ถมเต็มที่เพิ่นแล้ว
จ้า
เอาแก่ทองมาให้แก่เงินมาให้แล้วเนาะ
จ้า
บอกเพิ่นแล้ว เขาแก่เงินมาให้อะขอเงินไปแลกเปลี่ยนกับเพิ่นเนาะ
อืม
ขอเพิ่นเนาะแก่เงินมาให้นี่แก่ทองมาให้เพิ่นบอกเออเพิ่นมาไปก็เลยแก่เขาแก่ทองแก่เงินมาเห็นบอกมันสีทองสีเงิน
อืม แม่นอยู่แม่
บอกให้เอาดินแล้วเอาหินมาให้
ป๊าด คือมาดีแท้ <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่ขนดินว่าพ่อใหญ่อันขับรถเอาดินมาส่งว่า ยายน้อยว่าซั่นอิหยัง แม่อุดรเป็นหยัง อันเจ้าเอาหินโอ้เจ้าเอาดินผมเอาหินได้มาให้เพิ่นว่าเอาก็แล้วแต่แล้วว่าซั่นดอกว่า
<laughs> จ้า ป๊าด อีแม่คือได้ดีแท้บัดนี้
ก็ยังว่าบอกเอาดินเอาหินมาให้เนี่ย
อืม ราคาส่ำกันกับดินหั้นล่ะ
เออราคาส่ำกัน
หินเนาะแต่ว่า
500คือกัน
จ้า ป๊าด คือได้ถูกแท้
อันนี้มาเจ้าดวงดีได้เพิ่นว่าเออดวงดีก็ดวงตัวว่าซั่นเด้
<chuckles>
มันก็เลยมาเทให้นี่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกแม่ ผู้อื่นคันว่าดินก็เป็นดินโลดเดะ
เออนั่นน่ะคือได้หินก็ยังว่า
เนาะ อืม
เงินได้
หั้นแหล้ว
สงสัยบังโดนบันดาลใจเพิ่นบ่บุว่าอย่าเอาดินมันล่มสิว่าบ่จักเลยเอาหินมา
แม่นจ้ะมัน ยามนั้นมันก็ไหลหนีเนาะ
เออมันไหลหนีเบิดเพิ่นเลยเอาหินมาให้
อืม สิไปดลบันดาลจิตดลบันดาลใจ อั่น ของผู้แก่ดินน่ะเนาะแม่
เออ
จ้ะ
นั่นน่ะ
มื้อนี้ก็สิเที่ยวมาเอา อั่น แนวทางลาวพัฒนาของแม่นี่ล่ะ กับฮานอยนี่ล่ะ
อืม
เข้าดีแม่
เออ นั่นล่ะ
จ้ะ
ให้เขาเข้าตัวน้อยมันเข้าสี่ตัวโลด
จ้ะ
งวดนี้
แม่นอยู่จ้ะ
อืม
บัดงวดนี้ให้ปังปังเด้อแม่เด้อ
ปังๆให้ร่ำให้รวยตั่ว
จ้ะ
มื้อแลงก็รู้ผลตั่ว
จ้ะ อั่น
อืม
นั่นล่ะเอามื้อแลงนี่ล่ะแม่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บอก
บัดห่าได้กิน ขนม
เออ บอกยายบอกแม่อี
จ้ะ
เมื่อคืนนี่บอกแม่อี บอกแม่อีว่า อั่น บอกเลขเพิ่นแล้วบัดนี้ เออ สิไปลงให้ว่าซั้นแม่อีว่า มีแต่อันตัวใดแม่อุดร ก็เลยไปบอกว่า เออ เอา12ลงนำแหน่เด้อว่าซั้นเมื่อคืนนี่
จ้ะ
แม่อีแล้ว อั่น ร้องเพลงไป12เอามาแต่ไสเพิ่นว่า เอ้า ก็วันลอยกระทงหั้นเด้ว่าซั้นแม่อีแล้วร้องเพลงไปลอยลอยกระทงเพิ่นร้องไปน่ะ
อั่น วันเพ็ญเดือน 12 ว่าจั่งซั้นบ่แม่
เออวันเพ็ญเดือน12 น้ำในนองเต็มกระดิ่งเพิ่นว่าเพิ่นร้องไป
<chuckles> <laughs>
<laughs> แม่อุดรว่า เอ้าร้องไปแล้วบาดบอกเอา12ร้องเพลงอั่นลอยกระทงไปแล้วบาดนี้ว่าซั้นเดะ
จ้ะ
บัดห่าเลขออกแล้วโทรไปถามแม่อีร้อง12บ่
เออ
บ่ลืมร้องเพลงก็ลืมว่าซั้น
โอ้ <chuckles>
<laughs> โอ๊ย
<chuckles>
เลยบ่ได้เลยน้อว่าซั้นดอกว่า
จ้ะ
โอ๊ยบ่ได้อันนี้ก็มื้อใหม่เถาะเพิ่นว่าซั้น <laughs> โอ๊ยผู้เขาอยากซื้อเขาก็อยากถูกเดะเลขว่าซั้นดอกว่า
<laughs> โอ๊ย ก็ร้องเพลงอย่างดิบดีเนาะ <chuckles>
โอ๊ย เออร้องเพลงดิบดีมันก็ลืมตั่วเพิ่นว่า เอาไปลืมซะบ่ลืมตั่วเพิ่นว่า
อืม
อั่นแม่อุดรก็บอกอยู่อั่น12มันก็ลืมลงเพิ่นว่า
จ้ะ
นั่นแหล้ว เขาก็เลยบ่ได้เงินว่าซั้นดอกว่า เพิ่นเลยว่า โอ๊ย ของแม่อีมันเข้าอยู่ดอก เพิ่นว่าซั้น เพิ่นว่าของเพิ่นก็เข้าหั้นนะ
อ๋อจ้ะ
อั่นแม่ก็เลยว่า เอ้าของแม่อุดรนี่ก็ให้12ตรงๆคือบ่บอก โอ๊ยก็ยังว่ามันลืมร้องเพลงแล้วมันลืมเนาะ เพิ่นว่า
<laughs> พออั่นออกมาแล้วค่อยพากันมาถามกันติแม่
<laughs> ว้าย ออกมาแล้วจั่งมาถาม เออ
อือ
อั่นแม่ก็ว่าเพิ่นลงให้แล้วบัดนี้แม่ก็เลยโทรถามแม่อีเลขออกตัวใดส่งมาให้เบิ่งดู เอ้า นี่ล่ะส่งไปให้แล้วเพิ่นว่า
<chuckles>
มันออกบ่ทันเบิด เดี๋ยวมันเบิดสิส่งให้ดอกเพิ่นว่า
<chuckles>
เอาก็ส่งมาบัดนี้ ฮะ เอ้าแม่อี12ก็เข้าอยู่นั่นเด้บ่ลงบ่ โอ๊ย มันก็ลืมเนาะเพิ่นว่า <laughs>
<chuckles>
บ่เป็นหยังดอกของแม่อีมันเข้าอยู่เพิ่นว่า เอ้า
อืม
นี่แหละของแม่อุดรแฮ่งตรงๆตัว12นั่นคือบ่ลง โอ๊ยก็ยังว่าคนร้องเพลงมันก็ลืมตั่วบาดนี้เพิ่นว่า <laughs> ว่าอยู่ก็ร้องเพลงเป็นเดือน12ไปแล้วบาดนี้
<chuckles> เออ <chuckles> เอ
แล้วเราลืมลงบาดนี้เอา
อ แบบมาอารมณ์ดีมาเลยอืม
เออ อารมณ์ดีแล้วลืมลงเพิ่นว่า
<chuckles>
เอ้าจั่งซี้แหละบาดนี้เอ้าก็พวก FC แม่อุดรในบ้านก็บ่ถูกเดะบาดนี้
เออ
เออบ่ถูกก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะก็ของแม่อีก็เข้าอยู่ดอกเพิ่นว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ
จ้ะ เอ้า ก็เพิ่น ห่าเพิ่นเชื่อแม่อุดรเนาะ <chuckles>
เอ้า เออก็บ่เชื่อแม่อุดรบ่ลงให้
พวกเพิ่น
เอ้ามันก็อยู่กับวาสนา <laughs>
<chuckles>
เอ้าแม่อุดร มันก็อยู่นำวาสนาเด้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
จ้า
เอ้าก็วาสนาแล้วของบอกให้ลงบ่ลงคาแต่ร้องเพลงว่าซั่นดอกว่า
<chuckles>
เอ้าก็มันลืมเนาะเพิ่นว่า
อืม
คันเป็นเดือน12ก็ร้องไปเนาะ
<chuckles> ตรง ๆ เลยติแม่
เออตรงๆเลย 12เด้มื้อวาน
โอ๊ ย ตาเสียดายคัก เอ้ามื้อนี้สิลงให้
บอก
FC เพิ่นเห็นเบิดล่ะแม่
มื้อนี้ก็สิลงให้นี่แหล้วก็นี่ล่ะได้ตามนี่ล่ะ
จ้า
ให้เบิ่งเอาเด้
จ้า แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
อแต่ว่าบอกเพิ่นนั่นน่ะว่า
แม่อุดรเป็นแนวทางให้
เออ เป็นแนวทางนึกว่าเพิ่นลงให้เพิ่นก็บ่ลงให้
จ้า พอได้กินขนมข้าวต้มมื้อแลงเนาะ
แม่น แม่นอัน 02นี่ก็เบิ่งดีๆ02นี่อาจจะเป็น70ก็ได้จั่งซี้นะ
ค่าขนม ค่าอาหารกลางวันเนาะ จ้า
นั่นน่ะเบิ่งดีๆจับมาดีๆ
เอาลงบ่แม่เขียนลงบ่
บ่มันสิหลายตัว
เอาส่ำนี้เนาะ
เออเว้าให้ฟังก็ฟังเอา02อาจจะเป็น70ก็ได้พิจารณา6 62อาจจะเป็น92ก็ได้จั่งซี้ก็พิจารณาหันหัวขึ้นหัวลงเอา
จ้า
จั่งซี้นะคันว่าหลายตัวก็ซื้อ93 63ไปจั่งซี้
ก็คือเอามา
62 ไปจั่งซี้หันหัวขึ้นหัวลง
ก็มาตัดเอาเนาะแม่
ตัดเอา
จ้าแต่ว่า
เออ นั่นน่ะ
มื้อนี้แม่ให้สี่ตัวเลย 3962
มื้อนี้แม่ให้4ตัวรางวัลที่1
จ้า
ให้ดังระเบิดไปเลย แต่ว่าหมู่บ้านนี่อั่นอภัยให้เด้อบอกแม่อีน่ะ12เขาบ่เพิ่นบ่ลงให้เพิ่นลืม <laughs>
<chuckles>
เพิ่นลืม <laughs> โอ๊ย คนลืมเนาะร้องเพลงไปแล้วก็ลืมเนาะเพิ่นว่า
จ้า มื้อนี้แม่ก็เลยให้
ลอยลอยกระทงไปแล้วว่านี่ลืมซ้ำ
<chuckles>
<laughs>
มื้อนี้แม่เลยให้เป็น02บ่แม่มื้อนี้
แม่นมื้อนี้ให้เป็น 02คันเป็นอันหันหัวขึ้นหัวลงก็เป็น70ก็ได้นะ
อืม 02 27 จ้า
02 บัดนี้
ฮ้วย 27คือมาตรงกับวันที่มื้อนี้แท้แม่
เอาก็จั่งว่า
ยังเนาะอืมงามเนาะ
ก็นั่นล่ะบัดนี้ 27อันคันมันเบิ่นคันมันมาเบิ่นก็สิเป็น2277จั่งซี้ก็ได้เด้อคันเบิ่นนะ
จ้า
ให้พิจารณาเลขเบิ่นนำงวดที่แล้วมันออกเบิ่นบ่พัฒนา
บ่ดอกแม่ บ่ออก
มันแน่คันมาออกเบิ่นน่ะก็เป็น02เนี่ยอาจจะเป็น07ก็ได้เด้อ
อืม
07ก็ได้มื้ออื่นโอ้มื้อนี้น่ะ
มื้อนี้ล่ะแม่มื้อแลงนี้ล่ะ
มื้อนี้แม่นบ่ นั่นล่ะเบิ่งให้ดี02อาจเป็น07ก็ได้
จ้า
เออ
จ้า เอ้า
07 70 จั่งซี้ก็ได้นะพิจารณาดีๆ27อาจเป็น77ก็ได้พิจารณาดีๆคิดซะก่อนจั่งซื้อ
บัดนี้ จ้า
บาดนี้6 62นี่ก็เป็น92ก็ได้จั่งซี้หันหัวขึ้นหัวลงเอา
จ้า ค่ะ บัดนี้
เออ
ให้พี่น้อง FC ทางบ้านนะคะ
อืม
เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการชมเด้อจ้าเด้อ
แม่น
เป็นแนวทาง
หมู่ก่อนนี่ก็บอกแม่อีว่า90โอ้60น่ะค่ะ บอกเขาหันหัวเอาแหน่เด้อแม่อีก็ว่าโอ๊ย ว่าอันแม่เอ 960น่ะก็หันหัวลงแหน่เป็น90โอ๊ยแม่อุดร ผู้ซื้อก็สิอันพิจารณาอยู่ติเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ลงให้เดะล่ะเก้าอัน60มันก็ออก90เด้เขาก็บ่ลงให้นะ
<chuckles> จ้ะ
เลาบ่ลงแต่ว่าให้ลูกอะพิจารณาเอาเลาว่า
จ้ะ แม่นอยู่ดอก
พิจารณาเอาเลาว่า
แต่ละคนคันมี Sixth Sense
ก็ซื้อ มาโดนแล้วก็สิคิดได้อยู่ตั่วเพิ่นว่าแม่อีว่า
<chuckles> บางเทื่อก็ อั่น
เออ
ยากนั้นยากนี้ก็สิลืมพิจารณาก็มีเดะแม่
เออ แม่นก็เพิ่นบอกงวดที่แล้วแม่ลืมพิจารณาเห็นบ่
<chuckles> นั่นแหล้ว จ้า
7447 แม่ละว่าโอ๊ยแต่กี้ก็จำอยู่เดะแต่กี้ว่าเออ74มันสิเป็น14แม่ก็ยังลืมได้เนาะยังไปเอา 48พู้น8ดับก็ยังว่า48ดับก็ยังเอาได้อยู่ <laughs> กินซ้ำ
<chuckles> อืม <chuckles> จ้า หั้นล่ะ
<laughs> โอ๊ย
ค่ะ มื้อนี้แจ้ง
ว่าอั่น7เป็น1ก็ได้ก็ยังลืมไป
อืม
อันสมาธิมันบ่นิ่งบาดนี้
บ่ เราก็มีแบบว่าแนวอันนี้หลายเรื่องเนาะ
มันละหลง
หลายเรื่องหลายราวก็คือมีแนวคิดนั้นคิดนี้ไป
แม่น เออบ่ตื่นขึ้นมามันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็หลง
จ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปก็ลืมไปซั้นเดะบัดนี้
แม่นนั่นล่ะก็จั่งว่าให้พิจารณาเอา
จ้านี่ล่ะ
เอาคิดเบิ่ง
แนวทางแม่อุดรเด้อค่ะ
แนวทาง
ค่ะ
เด้อเป็นแนวทางคันเป็น2 27เป็น77ก็ได้จั่งซี้นะ
ค่ะ ซั้นก็ขอขอบคุณแม่อุดรเด้อค่ะ
แม่น
มื้อนี้
จ้ะ
แล้ว
02ก็เป็น22ก็ได้ให้พิจารณาเอาเลขมันมาจั่งใดคิดเขาก่อนจั่งซื้อจั่งลงทุน
จ้า จ้า แต่ว่าคัน
เบิ่งดีๆอันนี้เป็นแนวทาง
สำหรับผู้งบน้อยก็เอาตามที่แม่อุดรลงนี่ล่ะ
ตามที่บอกนี่ล่ะ
จ้า ถ้าผู้งบน้อยเนาะ บ่ได้ว่ากันค่ะ
จ้ะ นั่นล่ะหันหัวขึ้นหัวลงเอาเลข9เลข6นั่นหันหัวขึ้นหัวลงเอามันก็บ่หลายตัวดอก
ค่ะ
ให้ขึ้นล่ะให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ
จ้าให้โชคให้หมานซุผู้ซุคน
ให้ เพิ่นได้ไปโชคให้หมานสุผู้สุคนมาแดง
จ้า บัด ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่อุดร
อาหารกลางวันเด้อสาธุให้ร่ำให้รวยทุกคน
จ้า
จ้า
ดีค่ะ
สาธุ